บทเพลงลูกทุ่งภาคกลางอันทรงคุณค่า ที่จืดจางห่างหายไปนาน
ลงขึ้นไปเหรอ
ปีแล้วปีเล่า ปีเก่าปีใหม่ บทเพลงชั้นเยี่ยม จากงานเขียนของบรมครูชั้นยอดของเมืองไทย ที่ทุกท่านต่างเฝ้ารอคอยเมล็ดพันธุ์ลูกทุ่งสายพันธุ์ใหม่มาสืบสาน หากหัวใจทุกดวงของท่านพร้อม
ใช่ พี่
ขอรอยยิ้มหวานๆ
พี่ต้องรีบหน่อย
ประสานเสียงปรบมือต้อนรับ ธิดาลูกทุ่งสาว ต้นข้าว สุปรียา
โบกมือให้หน่อยได้ไหมคะ มีแต่เราเท่านั้นที่เดินร่วมทางไม่ว่าเมื่อไร วันที่เคยเหงาใจ จะไม่มีทางหวนคืนกลับมา แล้วก็มีวันนี้วันที่ชีวิตมีเธอเข้ามา ขอบคุณค่ะ คือคนที่ฟ้ากำหนดลงมาให้เป็นคนนั้น คนที่จะบอกว่ารักและพูดว่ารักตลอดไป คนที่จะไม่ไปไหน จะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกัน คนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน คนที่จะดูแลกัน จากวันนี้ถึงวันสุดท้าย คือเธอใช่ไหม คือเธอใช่ไหม ช่วยกันร้องหน่อยนะคะ แล้วก็ช่ วยกันโบกมือโบกไม้เป็นกำลังใจให้หน่อย คนที่จะบอกว่ารักไม่ได้ยินเลย ไม่ได้ยินเลย คนที่จะไม่ไปไหน จะดีจะร้ายจะไม่ทิ้งกัน คนที่จะอยู่ตรงนี้และมีชีวิตเพื่อกันทุกวัน คนที่จะดูแลกัน จากวันนี้ถึงวันสุดท้าย คือเธอใช่ไหม คือเธอใช่ไหม เพลงนี้อาจจะไม่ใช่เทปที่ใช่นะคะ เดี๋ยวถ้าสาวนาสั่งแฟนมาหนูว่านะกรี๊ดกร๊าดแน่นอน ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวหนูแนะนำตัวสักนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุปรียาตาอุดม ชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าวค่ะ มาจากรายการดวลเพลงชิงทุนแชมป์ 68 สมัย ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ โดยท่านผอ.ดร.สมพงษ์เตชะรัตนวรกุลค่ะ วันนี้เราดูเงียบๆเหงาๆนะคะ ว่าไหมคะ ว่า ไหนหนูขอฟังเสียงดังๆหน่อยได้ไหมคะ เอาละไม่เหงาแล้วถ้าอย่างนี้ไม่เหงาแล้วนะคะ อย่างน้อยก็ยังมีแม่ๆอันน้อยนิดนะคะมานั่งรอดูกัน เวลาอาจจะเร็วไปนิดหนึ่งหนูว่านะ ถ้าเกิดว่าแบบเพราะว่าแม่อาจจะนั่งอาจจะทำอะไรอยู่บ้านนะคะกวาดบ้านอยู่ อาจจะล้างจานอยู่เวลานี้นะคะ อะไรคะ อ๋อ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวฟังเพลงเพราะๆต่อเลยค่ะ ถึงเราจะมีน้อยแต่ว่าเราแบบว่าจริงใจให้กันนะ นั่งดูกันจนจบแหละ ขอบคุณค่ะ มีป๊อปคอร์นขอบคุณค่ะ ฟังเพลงเพราะๆต่อเลยนะคะ อ๋อ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เดี๋ยวเช็คระบบสักนิดนึง ชวนพ่อคุยดีกว่าค่ะ ไม่มีอะไรจะพูดเลยขอบคุณค่ะ มาจากไหนคะเนี่ย สมุทรสาคร ที่นี่ที่ไหนอะคะ อ๋อ สุพรรณบุรี สุพรรณบุรี โอ้ สุพรรณบุรีเราเจอกันบ่อย บ่อยใช่ไหมคะ บ่อยมาก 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 แต่ว่าก็ไม่เคยเบื่อเลยนะคะ เวลามาสุพรรณรู้สึกดีมาก แล้วก็สนุกมาก เวลามาสุพรรณทีไรนะคะ หนูเชื่อว่าวันเนี้ย โอ้โห ตกใจหมดเลยนะคะ หนูเชื่อว่าวันนี้เราสนุกกันแน่นอน แต่ว่าต้องให้เวลาเรารู้จักกันสักนิดหนึ่งใช่ไหมคะ หนูก็ว่างั้นแหละ เอาเพลงมาแล้วนะคะ ฟังเพลงเพราะๆต่อเลยขอโทษด้วยนะคะ สวัสดีแม่ๆที่ดูอยู่ทาง YouTube นะคะสวัสดีทุกๆช่องเลย วันนี้มีช่องใครบ้างงานนี้มีช่องใครบ้างคะ แม่จันหอมสตอรี่ คุณย่าชอบเล่าสตอรี่ สวัสดีจ้า อันนี้ช่องใหม่หรือเปล่าคะยังไม่เคยเห็นเลย อ๋อช่องเดียวกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่อะไรนะคะ
แมงกะบี้ แมงกะบี้
พี่แมงกะบี้ ใช่ สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องพี่แมงกะบี้นะคะ พี่แมงกะบี้ มาพวงมาลัยปีกเขียวปะคะ อะไรนะคะ
เสื้อ
เสื้อ
ผีเสื้อ
ผีเสื้อ ผีเสื้อ อ๋อ ไม่ได้ชื่อแมลงปีกเขียว แมลงปีกเขียวของใครนะ ของเฮียหมู ใช่ไหม ใช่แหละ ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้สตา
นั่นแหละค่ะ ของใครก็ไม่รู้ หนูก็จำไม่ค่อยได้
ร์วาไรตี้
แต่ว่าขออนุญาตกราบสวัสดีทักทาย แม่แม่พ่อๆในโซเชียลทุกๆคนนะคะ ฝากขอบคุณด้วยนะคะ ผู้ติดตามหนู ฟังเพลงต่อเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ หนูขออนุญาตขอบคุณเจ้าภาพนะคะ ขอบคุณเจ้าภาพที่ได้หาหนูมาวันนี้ เสียงปรบมือให้เจ้าภาพด้วยจ้า ขอบคุณมากๆค่ะ เสียงปรบมือให้วงวาเลนไทน์จ้า พี่วงวาเลนไทน์วงยิ่งใหญ่มากนะคะจากอ่างทอง เดี๋ยวหนูเป็น FC นะคะพี่ๆหนูดู YouTube อยู่ตลอด แต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ร้องด้วยกันนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณพ่อแขกด้วยนะคะอยู่ข้างหลังสอนสุพรรณโชว์นะคะ ที่ประสานงานให้หนูมา เดี๋ยวคืนนี้ถ้าใครว่างจากตรงนี้นะคะ ตามไปพบหนูที่วัดป่าเลไล
วัดไผ่ลงวัวลูก
กับสอนสุพรรณโชว์
วัดไผ่ลงวัว
อะไรนะคะ
วัดไผ่ลงวัวลูกไม่ใช่วัดป่าเลไลวัดไผ่ลงวัว
วัดไผ่ อ๋อขอโทษค่ะ
เออรู้จักวัดป่าเลไล
วัด ไผ่โรงวัวนะคะ ขอโทษค่ะ ขอโทษ หนูไม่ได้มั่วค่ะ
จำไม่
แต่ว่าหนูจำไม่ได้เฉย
ไม่รู้หนูไม่รู้
หนูจำพลาดเล็กน้อยนะคะ
หนูไม่รู้
วัด
วัดไผ่ลงวัว
เดี๋ยวถ้าไปวัดป่าเลไลไม่เจอใคร ทำไงดีคะเนี่ย ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวตามไปได้นะคะแม่ๆเสร็จจากตรงนี้แล้วก็นั่งรถไปด้วยกันเลยดีไหมคะ ดี เดี๋ยวนั่งรถตู้ไปกันหนูเลย เดี๋ยวมีที่ว่างปะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันเยอะๆนะคะ จะได้ไปพบกันอีกเนาะ
เดิมบางมีเหรอ
อีกที่หนึ่ง ก็ในงานนี้นะคะแม่ๆ การก่อตั้งสมาคม อะไรนะลืมอ่ะ องค์หัว ห้วยกวง ถูกไหมคะ ถ้าไม่ถูกขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าหนูพยายามแล้ว หนูขอบคุณมากๆนะคะใน สมาคมจีน 60 ปีสมาคมนะคะ สืบสานเจตนารมณ์ ท่านปัญหาร ศิลปะอัญชา ศิลปะอะไรนะคะ ศิลปะอาชา หนูว่าหนูท่องมาดีแล้วนะแต่มันกรามไม่ค่อยดีนะคะผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าพยายามจำมาท่องมานะคะ ฟังเพลงเพราะๆต่อเลยค่ะ
พูดอะไรก็น่ารักพูดอะไรก็น่ารัก
ทำไม เยือน
TikTok เพจ
ทำไม
TikTok เพจ
นั่งเหงา ใจ คิดถึงผู้ ที่อยู่ไกล เธอไปแล้ว
ไม่น่าให้จะให้
ทั้งเหลือ
เพราะว่า
คิดถึงฉันไหม
ปรับเสียง
ส่วนฉันคิดถึงเหลือใจ จะสั่งฝากใจ ก็กลัวไม่ ถึง
มันจะมีคนปรับเสียงม่อนนะรุ่นม่อนในม่อนไม่ได้
เลยสั่งรัก
ครูเขาไม่เป็น
ฟัง
ครูเขาไม่เป็นเลย ม่อนไม่เก่ง เนี่ยเลยให้ครูนิวปรับ
ว่าดวงใจ ไฟ
ยายม่อนมันจะปรับ
คิดถึง เลยสั่งรัก ฝัน ดาว ดวงหนึ่ง ว่าดวงใจ ไฟ คิดถึง ถึงเวลาได้ใช้เสียงแล้วนะคะวันนี้ อย่าลืม ร่วมกันนะคะ หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะพี่นะ ไปหาแสนไกลในเมืองนา มัวแต่จ้องติดนักร้องคนดัง ทุ่มเงินเป็นตัง แล้วก็ยังสิไม่ได้ ตัว ได้ยินไปแล้วก็ส่งมะพร้าวอ้อมอ้อม อย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกง จะสร้างน้ำส่งอยากให้ลงตาบัว ไปคว้ามามัวระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป้า มีพ่อของพี่คนหา เมื่อไร พี่จะกลับบ้านนา ช่วยส่งมา ล่วงหน้าได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้ากันตาฝากน้องนะ จะให้คอยว่าจะพี่อยากมีเสื้อใหม่ ยังงามกลับมาย้ำน้ำใจ หากข้ามาได้ แต่อย่าให้สวย แม่คนสวยมาแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป้ามี พ่อพี่คนหา เมื่อไร พี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้ากระตาฝากน้องนะ ให้คอยเธอเจ้าพี่อยากมีเสื้อใหม่ งามดังไม่น้ำใจ หากพา ได้ ก็อย่าให้ เสีย ขอบคุณค่ะ โอ้ยเอ็นดูค่ะ คนก็น้อยนิดนะคะแล้วเวลาแม่ๆแบบ เอออย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามส่งเสียงให้ดังจะได้ดังๆนะคะแต่ว่าคนก็น้อยเหลือเกิน ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆนะคะช่วยกันเยอะๆโอ้ยแม่จ๋า หนูต้องกราบขอโทษด้วยนะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าหนูไม่ได้ถ่ายรูปด้วย เพราะว่าเดี๋ยวหนูต้องไปงานต่อนะ แต่ว่าเดี๋ยวไปถ่ายรูปกับหนูได้ ที่วัดไผ่โรงวัว หนูถ่ายทุกคนแน่นอนค่ะ ยังไงเดี๋ยวตรงนี้หนูขออนุญาตนะ ขอปิดท้ายอีกสักหนึ่งบทเพลงค่ะ ลวงให้เรามองมนมีหรือใจ ลา เต้นก่อนนะไม่เต้นไม่รับรางวัลนะคะ ขอบคุณค่ะ น่ารักมากเลยขอบคุณมากๆนะคะ ได้เจอคนเล็กแดงเต้นก่อนปากแดงแก้มแดงแดงอยู่ในตัว ที่สาวนอนลืมตาเออสวงต้องสาชื่อลวงความเลยไม่มัวไม่สน นึกไว้แล้วเชียวคำว่าดำตัวเดียวจึงทำให้คนเดียว ลวงให้เรามองมนมีหรือใจ เลยลา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ รับรางวัลอีกสักหนึ่งนะขอบคุณค่ะ แม่แม่จ๋า เดี๋ยวไปถ่ายรูปกับหนูที่วัดไผ่โรงวัวด้วยนะ จะได้ถ่ายรูปด้วยกัน วันนี้หนูต้องขอบคุณเจ้าภาพ เสียงปรบมือให้วงวาเลนไทน์ด้วยจ้า ขอบพระคุณมากนะคะขอบคุณมากๆผิดพลาดประการใดหนูต้องขออภัยด้วยนะ วันนี้ขอให้แม่ๆมีความสุขมากๆร่ำรวยร่ำรวยนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะอย่า วันนี้หนูขอลาไปก่อนนะ ต้นข้าวสุปรียาขอกล่าวคำว่า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ